ทางได้ผลแล้วนี่ครับ เป็นพริกอ่อนนะครับอ่อนนะครับ เม็ดใหญ่ๆนะครับงามมากนะครับนี่แบบนี้ครับนี่เก็บแยกมาปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ผลสวนเกษตรที่เราปลูกไว้แบบพอเพียงกันได้ ตรงนี้เป็นผักกาด มากแล้วครับนี่แบบนี้กินได้แล้วนะครับ
ซื้ออะไรมาน่ะ
อ๋อไปซื้อปลาดุกบิ๊กอุยมา150ตัว เดี๋ยวจะนำมาเลี้ยงในบ่อนี่เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะนำปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ย ปล่อยลงบ่อน้ำที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะครับเราจะต้อง นำมาแช่ไว้นะครับเราจะนำปลาดุกนะครับที่ใส่ถุงแบบนี้เมื่อเราซื้อมาแล้วเราจะต้องนำมาแช่ไว้ในน้ำใหม่แบบนี้นะครับประมาณ 10-20 นาที
แช่ไว้ทำไม
แช่ไว้เพื่อให้ตัวปลานะครับปรับสภาพกับน้ำใหม่ได้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับเราแช่ปลาดุกไว้ในน้ำใหม่ เดี๋ยวตอนนี้ผ่านไปนะครับ10 นาทีแล้วเราจะปล่อยปลาดุกลง2บ่อนี้นะครับซึ่งผมได้ซื้อพันธุ์ปลาดุกบิ๊กอุยมานะครับจำนวน150ตัวนะครับเหมาะสมกับบ่อเล็กๆแบบนี้แหละครับ เราจะแบ่งนะครับ เป็น2บ่อนะครับสำหรับ150ตัวนะครับจะได้ไม่แน่นมากเกินไปนะครับ เราจะติดตามผลกันได้เรื่อยนะครับสำหรับแปลงเกษตรของผมช่องวิถีไทย p.channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปลากันก่อนนะครับ นี่ครับตัวปลานะครับเดี๋ยวผมจะซ้อนให้ดู ว่าไซส์นะครับขนาดไหนนะครับนี่ไซส์จะขนาดนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เราจะแบ่งออกเป็น2บ่อนะครับ นี่ครับ1บ่อนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อีก1บ่อเราก็ปล่อยบ่อนี้นะครับ นี่ครับ เรายังไม่ต้องให้อาหารปลาดุกนะครับ วันรุ่งขึ้นนะครับหรือว่าอีก1วันนะครับเราถึงจะให้อาหารสำหรับลูกปลาดุกนะครับเป็นอาหารสำหรับลูกปลาดุกเม็ดเล็กๆนะครับนะและคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับนะสำหรับสวนเกษตรนะครับทางด้านนู้น เห็นไหมครับสวนเกษตรของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูสวนเกษตรกันนะครับ ตอนนี้นะครับผักนะครับที่ปลูกไว้ตอนนี้งามมากแล้วนะครับโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับเป็นแปลงของมะเขือเทศซึ่งทำค้างไว้นะครับ ฟักทองก็มีนะครับนี่ตรงนี้ ครับพริกนะครับ กำลังเริ่มโตแล้วนะครับนี่กำลังได้ผลแล้วนี่ครับเป็นพริกอ่อนนะครับเม็ดใหญ่ๆติดดอกเต็มเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็กำลังติดนะครับผลผลิตนะครับนี่เป็นพริกอ่อนนะครับเม็ดใหญ่ๆนะครับ สะแหน่ งามมากนะครับนี่แบบนี้ครับนี่เก็บไปกินได้แล้วนะครับแบบนี้ครับนะ งามมากนะครับ และกำลังทำสวนเกษตรนะครับเยอะเลยครับตอนนี้ นี่ครับ เป็นผักกาดนะครับนี่ เราได้แยกมาปลูกนะครับตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับนี่กำลังเริ่มโตนะครับนะอีกไม่นานนะครับอีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับเราก็เก็บไปกินได้แล้วนะครับ นี่ครับกำลังเริ่มลงเยอะเลยนะครับ นี่ต้นหอมนะครับ นี่ใกล้เก็บไปกินได้แล้วนะครับ มะระก็มีเห็นไหมครับ ปลูกไว้แบบพอเพียงนะครับนะเป็นสวนเกษตรที่เราปลูกไว้แบบพอเพียงถ้าเหลือนะครับ เราก็นำไปขายกันได้ตรงนี้เป็นผักกาดนะครับ นี่ครับ ผักบุ้ง เก็บไปกินได้แล้วครับงามมากนะครับตอนนี้นะครับนี่ งามมากแล้วครับนี่แบบนี้กินได้แล้วนะครับถ้าเราปล่อยไว้อีกนะครับไม่นานก็เราก็จะกินไม่ได้แล้วเพราะว่าต้นจะแก่นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเก็บไปกินแล้วครับ และคลิปนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะทำสวนเกษตรนะครับนะสำหรับปลูกกินนะครับปลูกขายนะครับนะเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อผักนะครับของเขามารับประทานกันนะครับเราจะได้ไม่เสียเงินนะครับแล้วก็เรากินกันได้ทั้งบ้านเลยนะครับนะแบบนี้นะครับพอเพียงนะครับเราก็อยู่ได้นะครับแต่ถ้าเราไปซื้อหามานะครับเราก็จะเสียเงินจำนวนเยอะนั่นเองครับและคลิปนี้นะครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะครับเรื่องการนะครับให้อาหารปลาดุกนะครับและอัปเดตนะครับ การเติบโตนะครับของปลาดุกบิ๊กอุยนะครับที่เราได้ปล่อยไว้ในบ่อ2บ่อเมื่อกี้นี้นะครับให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันตลอดนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันนะครับ